ค่ำคืนวันที่ สามสิบ ตุลาคมก็มาอัปเดตเกี่ยวกับตัวยอดจำหน่ายตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลทั้ง สาม ระบบกันหน่อยนะครับ ถ้าหากมาดูตัวยอดขายเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ทั้งปีนี้นะครับ ก็แตะอยู่ในระดับประมาณ สี่ล้านสองแสน เครื่องนะครับ จนถึงช่วงสิ้นสุดเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ กับข้อมูลทางเว็บไซต์ วี จี Charts ที่ได้รวบรวมไว้ ดูๆไปก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าหากไปดูฝั่งคู่แข่งของพวกเขาทั้งสอง อย่าง nintendoswitch และ PlayStation ห้า แต่ละรายนั้นก็มีตัวยอดขายที่ทะลุเกินระดับ สิบ ล้านเครื่องไปแล้ว เมื่อสิ้นสุดเดือนกันยายนที่ผ่านมา และถ้าหากเราเอาตัวเลขยอดขายในปีนี้ที่สิ้นสุดในเดือนกันยายน ไปเปรียบเทียบกับตัวเลขจำหน่ายในในช่วงเดือนมกราคมจนถึงกันยายนของปีที่แล้วแล้วก็เราก็จะเห็นสัดส่วนว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลทั้ง สาม มีบางแพลตฟอร์มที่มีตัวเลขยอดจำหน่ายตัวเครื่อง เป็นตัวเลขแดงติดลบอย่างชัดเจน อย่างฝั่งเครื่องเล่นเกม Xbox Series ทั้งรุ่น X และรุ่น S นะครับ ที่ในปีนี้ขายได้ สี่ล้านสองแสน เครื่อง จนถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเรียกว่ามันมีตัวเลขที่ลดลง หากไปเปรียบเทียบกับในช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายนของปีที่แล้ว เรียกว่ามันมียอดขายที่ลดลงถึงประมาณเกือบ หนึ่ง ล้านหน่วยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ติดลบ ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ส่วนของทางปูนินกับ nintendoswitch ที่ขายไปได้ประมาณ สิบ ล้านเครื่อง ถึงช่วงกันยายนที่ผ่านมา มันก็มีตัวเลขที่ลดลงถึงประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งล้านหนึ่งแสน เครื่องถ้าหากไปเทียบในช่วงเวลานี้ของปีที่แล้ว กับตัวเลขที่ติดลบถึงลบ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่แต่แต่ต้องขอยกเว้นกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า ไว้หน่อยนะครับ เพราะตัวเลขนั้นค่อนข้างเขียวสวยงามในปีนี้มากเลยทีเดียว ที่มันขายไปได้แล้วถึง สิบสองจุดแปดหก ล้านเครื่อง และหากนำไปเปรียบเทียบกับในช่วงมกราคมถึงกันยายนของปีที่แล้วแล้วก็ มันมีตัวเลขยอดจำหน่ายที่เพิ่มขึ้นมากถึง ห้าล้านห้าแสน เครื่องเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สรุปแล้วเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใดที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด ก็คงต้องตกเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ
Out here,
ดังนั้นเวลาที่เหลืออีก สาม เดือนจากนี้ ก็คงจะเป็นตัวพิสูจน์อีกครั้ง
you make your own luck.
ว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่เกมเมอร์ต่างก็ต้องตบมือให้ ในแง่ของความคุ้มค่าของตัวราคาค่าบริการการเล่นเกมต่างๆ
Where you start
โดย เฉพาะเกมระดับที่เป็น
is not where you end up.
A แบบ Day One
What you find
ที่ใส่เข้ามาให้เล่นกันแบบ ทุกๆเดือน
is not what you expect.
กับเหล่าสมาชิก Xbox Game Pass มันยังไม่ ดีพออีกเหรอที่หากนำไปเปรียบเทียบกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า
And who you'll become, it's up to you.
และ nintendoswitch ที่แม้กระทั่งตัวเกม Starfield ที่ได้ออกมาสู่ตลาดแล้ว มันก็ไม่ได้ช่วยให้ตลาดของเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ดีขึ้นเชียวหรือ และเพื่อนๆนะครับมองว่า Xbox จะไหว
Come on,
ไหมกับตลาดการแข่งขันในฝั่งเครื่องเล่น
no matter where the journey goes,
เกมคอนโซล
you'll love.
ที่มีเจ้าตลาดจากแดนอุทิศไทย ที่ได้ครองใจเกมเมอร์คนทั้งโลก ได้เกินครึ่งโลกอยู่ในเวลา
Come on,
นี้นะครับ
no matter where the journey goes,
ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น เพิ่มเติมกันได้
you'll love what you discover.
และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
And it's only just begun.